ครับผมก็สวัสดียามบ่ายๆนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาหากินหาอยู่กันที่ประเทศ เกาหลีใต้นะครับ นี่ครับ <laughs> ก็เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็เป็นน้ำตกนะครับ นี่นะครับน้ำตกเป็นเหมือนคันกั้นน้ำครับ วันนี้เรามาหาปลากินกันครับ ก็มีพี่โอนะครับเซียนโอของเราครับหว่านแหนะครับ คือที่เนี่ยเขาไม่ให้หว่านแหนะครับ แต่ว่า
แต่ว่าเรามึนครับ
เรา
เราดื้อ
<laughs> ก็
แอบครับ
แอบเอานะครับ แต่ตกปลาได้นะครับ แต่หว่านแหเขาไม่ให้หว่านนะครับ
ประเทศเขาไม่นิยมหว่านแหครับ
ครับ เดี๋ยวพี่โอเขาก็หว่านนะครับเนี่ยครับเป็นคลองน้ำเล็ก ๆนะครับ นี่ครับ นี่มาดูผลงานของเรานะครับ เมื่อกี้ได้
นี่ปลาเบสด้วยนะเมื่อกี้
ปลาอะไรวะพี่
ปลาเบสปลาเบส
เฮ้ยหินร่วงไปแล้ว นะครับเป็นปลาตัวเล็กนะครับปลาตัวเล็กพอได้ กับข้าวกินนะครับ วันหยุดนะครับ นี่ ครับปลา เดี๋ยวจะไปเทให้ดูนะครับ เดี๋ยวทอดแหให้ดูก่อนนะครับ ทอดแหให้ดูก่อน <laughs> มีน้องกวางอีกคนนึงนะครับ ตีปลาอยู่ข้างหน้านู่นนะครับนู่นครับ ตีปลาตรงนี้เราจะหว่านแหนะครับ ก็หว่านนะครับ หว่านในนี่นะครับ ในไอ้นี่เล็กๆนะครับ พี่โอจะไปหว่านนะครับ <laughs> บริเวณข้างล่างนี่เราคิดว่าปลามันจะมาไหลรวมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม้นั้นน่ะ นี่ครับ เราหว่านลงไปเลยนะครับแล้วมีเชือกดึงอยู่นะครับ ที่นี่ก็เป็นข้างล่างนี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางน้ำจากข้างบนนู้นลงมา ก็มี คนไทยนะครับ คนเวียดนามครับ ก็มา เล่นกันเล่นน้ำครับ เล่นน้ำกันบริเวณนี้ก็มี เนี่ยครับ ส่วนมากพื้นที่ของเขาก็จะเป็น ภูเขานะครับ มาดูกันครับ ดูกันครับ
ตัวครับ
<laughs> ไร้วี่แววใดๆครับ ก็ส่วนมากแล้วจะเป็นปลาขาวนะครับ ปลาขาวเหมือน ก็มีหลายๆสีนะครับ พี่โอเขาเรียกปลาปีศาจนะครับ เป็นปลาขาวนะครับ เอาไปทอดกินได้นะครับ ทอดกินอร่อยนะครับ พี่โอเขามาหาหลายครั้งนะครับ บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวดูผลงานน้องกวางนะครับ ตรงนู้นได้หรือเปล่านะครับ มีเปล่า ไม่ติด
ก็เอาลงไปนั่นเนาะ
ลองตรงนี้อีกดิพี่ เนี่ยครับปลามันจะไหลมารวมตรงนี้แหละครับ ครับ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ พอไม่ได้ทำงานแล้วก็มาหากินหาอยู่นะครับ
ท่อนไม้ทางนี้มันไม่ไปไหนวะ
มันต่อหรือเปล่า
ไม่ใช่โต๊ะมันเป็นกิ่งไม้อยู่เลย เมื่อกี้เราหว่านลงตรงไหนตรงนี้ก็หว่านแล้วเนอะ
ลองดู ลองดูครับ กวางได้หรือเปล่านู่นครับน้องกวางอยู่นู้นครับ นู่นครับ ตกปลาอยู่ครับ ตีปลาครับตีเหยื่อปลอมนะครับตีเหยื่อปลอม มาดูนะครับ
โอ้โหกิ่งไม้เพียบครับ โอ
โอ้โห้
ยไม่น่าลงเลย
อะไรมีแววใดๆมีแต่กิ่งไม้ ตรงเนี้ยพี่ตรงปลาตรงน้ำลงนี่เหรอ
หวานไปแล้วไงได้ปลาแบสตัวหนึ่งไง
เรามาดูปลาแบดกัน ทำไมต้องเรียกปลาแบดอ่ะ
มันเป็นปลาล่าเนื้ออย่างคล้ายๆกับปลากระพงขาวบ้านเราอ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนเราเทใส่กระมังครับเดี๋ยวตอนกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อนนี่ปลาแบดนะครับลายๆนะครับ ตัวลายๆ นี่เป็นพวกปลาขาวน้อยนะครับ เขาจะมีเขาออกตรงข้างด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรารอได้ ครับ เราดูผลงานครับ ครับรอบนี้ครับ เรื่องไปไกลๆครับ โอ้โห <laughs> จม อันนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงกว่านะครับ ก็ที่นี่นะครับ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มนี่ยังไม่มืดนะครับ1 ทุ่มกว่า2 ทุ่มยังไม่มืดเลยนะครับ ดูกันครับมาดูกันครับ
ไม่มีเห็นเลยวะ
ไม่ดิ้นเลยครับ มันหายไปไหนหมดละปลา
เงียบอีกเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวเราจะไปคลุมปลาข้างบนนะครับเนี่ยครับคลุมตามเนี่ยแหละครับ เพราะปลาตัวเล็กๆพวกนี้จะอยู่ ในน้ำเนี่ยครับ น้ำเย็นเย็นมากเลยครับน้ำเย็นดีนะครับที่นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนหน้าฝนนะครับพายุก็เพิ่งเข้าไปนะครับ บรรยากาศก็ ใช้ได้ครับ ดีครับ
ร้อนตับแตก
<laughs>
มีน้ำตกตับแตกนั่นไงตอนนี้
อันนี้แหเรา ซื้อมาจากไหนครับนี่
เกาหลีครับเกาหลีแหเกาหลีครับ
นี่แหจากเกาหลีนะครับ คือเขามีขายนะครับแต่ว่ากฎหมายเขา ไม่ให้ทอดแหใช่ไหมพี่
ใช่ทอดได้แต่ต้องแอบๆครับ
กฎหมาย ทอดได้นะครับต้องแอบทอดแบบเราทำอยู่นี่นะครับ
ทอดแบบที่ไม่มีคนครับ
แบบถ้าสมมุติว่าคนเกาหลีเขาอยู่เยอะๆเนี่ยครับเขา
ทอดไม่ได้ครับ
คือทอดไม่ได้นะครับอันเนี้ยคือมันไม่ค่อยมีคนนะครับบริเวณนี้เราก็มาหากินแบบอันนี้ครับ
พูดง่ายๆเขาอนุรักษ์ปลาพื้นบ้านไหมครับผมเขาไม่ให้
แบบที่ ใช่ คือเขา
จับได้ทุกอย่างครับยกเว้นแหกับตะข่ายครับที่จับไม่ได้ ห้ามจับแหแล้วก็วางตะข่าย
ห้ามวางขายห้ามใส่ขายนะครับ
เพราะกลัวปลาเขาสูญพันธุ์
เป็นบ้านเรานี่นะครับขายแล้วมอนอกนะครับ นู่นครับข้างบนก็มีบ้านคนนะครับนู่น บ้านคนมีเก้าอี้นั่งนะครับข้างบนนะครับ
แช่เบียร์แช่น้ำไปอันหนึ่งที่เย็น
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องดื่มของเราก่อนนะครับ นี่ครับเราคุมแบบนี้ครับ วางปลาไว้ก่อน
ปลาเพียบ
ดูครับ
แช่เราก็มี
ติดนะครับติดโอ้โหได้หลายตัวนะครับ วิ่งอยู่ในนี้ครับ นี่ วิ่งอยู่ในนี้ ส่วนมากก็เป็นปลาขาวครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับ
กว้างไปไหน
น้องกวางยังไม่มานะครับ ตีเบ็ดอยู่ข้างบน เดี๋ยวพี่โอจะดึงขึ้นมานะครับ น่าจะได้หลายตัวเลยครับ เนี่ยครับเป็นคลองน้ำเล็กๆประมาณนี้ปลาก็วิ่ง
เป็นลำธารในบ้านเรานี่ครับ
เป็นปลาพื้นบ้านบอกเนี่ย นี่เป็นปลาพื้นบ้านนะครับปลา ตามเขาเรียกพื้นถิ่นครับ ประมาณนั้นครับ
เอาไปในหมดเลยปลา
เอ้า ติดไหม มันออกได้เหรอเฮ้ยไปแล้ว <laughs>
ออกได้ไงวะ เนี่ยมันเยอะอยู่นะเนาะ
เออ มันมุดออก นี่ เฮ้ยเร็ว
ที่อย่างเพียบเลยนะเป็นไงหมดวะ
ตัวเล็กครับเอาไว้ทอดนะครับ เนี่ยครับ ปลาขาวนะครับปลาขาว แช่น้ำไว้ ก็พอได้กินนะครับ <laughs> นู่นนะข้างบนก็มี เพื่อนๆชาวไทยของเรานะครับก็ มีลำโพงบลูทูธมาร้องเพลงกันด้วยนะครับข้างบน เราหาปลาอยู่ข้างล่างครับ เนี่ยพอวันหยุดเนี่ยก็จะมีคนมาเที่ยวอย่างเงี้ยครับเที่ยวพออากาศมันร้อนนะครับ หาเล่นน้ำนะครับ
ที่มันลอยนี่ไปไหนแล้ววะ
ผมจะไล่ปลาขึ้นมาหาพี่โอนะนู่นพี่โอทอดแล้ว มาดูครับ ปลาน้อย นี่ อยู่ไหนนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับวิ่งไปแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ลากขึ้นมาเราจะลากค่อยๆลากขึ้นมานะครับนี่ครับโอ้หลายตัวอยู่นี่ ผมไปเอาถุงก่อนเอาถุงก่อน นะครับ เราก็มาเอาถุงปลานะครับจะไปใส่ปลานะครับ ได้กี่ตัว นี่ครับ ปั๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไกลไป เฮ้ยมันมีไข่ ตัวนี้มีไข่ตัวไหนวะนะ ตัวนี้มีไข่นะครับเราจะปล่อยเขาไปครับนี่ครับ ตัวเล็กแค่นี้ มีไข่ละ ไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้มันเขาวางไข่หรือเปล่า ตัวนี้ก็มีไข่ เก็บ เราก็ไม่ได้มาแบบมา เอาจนเยอะนะครับก็แค่พอกินนะครับ งดดราม่านะครับ <laughs> นี่เป็นการหากินหาอยู่นะครับ ไม่ถึงกับขั้นสูญพันธุ์นะครับ มันก็มีเยอะนะครับ เราแค่ขอแบ่งกินนะครับ นี่ครับ พอได้ครับเดี๋ยวเราต้องรอดูผลงานน้องกวางนะครับตีปิ้นอยู่ข้างบนนะครับตีเบ็ดนะครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับ นี่ครับ เซียนโอเขาจะไปหว่านข้างล่างนะครับ
เดินดูปลาด้วยครับว่ามันอยู่ตรงไหน เนี่ยมันมีแล้วมันอยู่จุดละตัวสองตัวเนาะ
ครับข้างบนดูคึกคืนกันมากครับ จุ่มน้ำมากัน ตาย เราจะแช่เครื่องดื่มมันก่อนครับ เราเดี๋ยวพี่โอจะทำการวางไข่นะครับวางไข่วางแหดักไว้นะครับ นะครับ เอาหินทับไว้
หนุ่มไล่ลงมาหนุ่ม
ฮะ
ไล่ลงมา
นี่ครับไปแล้วลงไปแล้วโอ้โหลงไปแล้ว จะไล่ปลาลงไป น้ำเย็นมาก โอ้มันขึ้นไปนู่น
เนี่ยเพียบไปเนี่ยไล่ลงมาเนี่ย เดิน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 มาเลย อ๋อ
ติดไหมโอ้ติดอยู่ครับ
ติดดิ มันจะเหลืออะไรอ่ะ
นี่ครับ โอ้นี่ครับ พอได้อยู่ครับ โอ้ตัวใหญ่ สองตัว
มันจริงนะปลาพวกนี้เนาะ นี่ครับมันเป็นปลาปีศาจครับ มันมีฟันด้วย
เออนี่ เดี๋ยวซูมมา นี่ครับ
แซลมอน น้ำจืดครับ
ทำไม ครับบริเวณนี้นะครับเราก็ดักมาที่นึงครับเดี๋ยวครับ
ดู
นี่ครับติดแล้วบริเวณนี้ครับ นู่นครับโอ้ นี่เป็นทางน้ำไหลนะครับลงมานะครับ หลายตัวอยู่ครับ นะครับ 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 นี่ครับเดี๋ยวพี่โอจะดึงมานะครับโอ้ยออกก็มี
เดี๋ยวไปเอาตรงนี้อีกทีหนึ่ง
นี่ครับดึงมาแล้วครับ โอ้ครับ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหลุก นี่ครับโอ้โห มีได้เยอะครับ ก็เป็นปลาชนิดเดิมนะครับ เราจะกลับไปดูผลงานกันนะครับว่าเราได้เยอะไหมนะครับติดตามชมครับผม
เฮ้ยหาอะไร
นี่ครับผลงานของเรานะครับนี่ครับ
ของเต็ม
เอาไปเชื่อมมั้
เดี๋ยวครับ
ไม่เป็นไร
นี่ครับ
กุญแจมันเหมือนจะหักมันวะ
เดี๋ยวเราจะย่างกันนะครับ
แก
นี่ครับเราก็จะปิ้งปลานะครับ
เผาปลาครับเผาปลา
ปลาที่เราไปหามาเมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวไปหมักหมูก่อน
มาดูห้องที่เขาทำที่ว่าคอยว่าน่ะ
ตอนนี้ปลาบางส่วนนะครับแล้วก็จะหมกนะครับหมกใส่ฟอยล์นะครับ นี่ครับ
ใบตองไม่มีครับตอนนี้
น้องกวางเรากำลังตำเครื่องนะครับเดี๋ยวจะหมกครับ นี่ครับ
นี่ครับน้ำล้างครกทีเด็ดครับ
เอาปลาปะเนี่ย
เอา
นะครับหมกปลาครับ พวกนี้จะถอดเกล็ดแล้วก็ไซคี่นะครับ แต่ว่าข้างนอก ที่เราย่างเราเผานะครับ เราจะไม่ถอดเกล็ดนะครับ ผงนัวครับ
เครื่องเทศเหมือนบ้านเราครับ
นี่ครับใส่
ใบแมงลักผักขยง
ผักกระแยงครับใบแมงลักครับ
ที่เกาหลีก็มีเหมือนกันกับบ้านเราครับ
ครับติดตามชมครับผม
ของมันปลูก กันได้
รอเสร็จเดี๋ยวรอติดตามชมอีกทีนึง
นี่ครับอันนี้อีกหนึ่งเมนูนะครับย่างพวงนมนะครับ กับหมูนะครับ
เมียนมใหญ่จัดก็ไปตักไปย่างบ้าง
อันนี้ปิ้งปลาครับปิ้งปลาของเรานะครับ นี่ครับ
ตำมะละกอยังไม่เสร็จ
ไม่ใช่พวงนมเมีย
ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแอบปลาของน้องกวางนะครับนี่ครับ น่ากินครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
ซ้ายมีขวา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ
เหี้ยอยู่
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้หนึ่งเฮ็ด
แล้วพบกันใหม่ครับผม